คลิปนี้ดองไว้นานมากค่ะทุกคนค่ะ มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็หลายๆคนที่ถามว่านุ้ยได้ไปถ่ายรายการ ninety day fiance ของ ยู เค ที่เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษได้อย่างไรนะคะ คลิปนี้จะมีคำตอบให้ทุกคนหมดเปลือกเลยค่ะ ก็ทีมงานนะคะก็มาถ่ายทำชีวิตนุ้ยที่เมืองไทยด้วยนะคะ ก็บินมาจากอังกฤษเลยค่ะทุกคน แล้วก็นุ้ยก็ได้ไปถ่ายทำที่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่เมืองลอนดอนนะคะ แล้วก็สกอตแลนด์นะคะ บ้านญาติของคุณโทนี่ด้วยนะคะ เพราะรายการนี้เป็นรายการเกี่ยวกับเรียลิตี้ความรักระหว่างสาวไทยแล้วก็หนุ่มอังกฤษนะคะ ก็เบื้องหลังการถ่ายทำเราก็ได้มีการถ่ายแบบเพื่อที่จะโปรโมทนะคะ ทั่วเมืองเลยนะคะ ของนุ้ยนะคะเป็นคู่ซีซั่นที่สามนะคะ ทุกคนก็จะเป็นความรักของสาวใต้นะคะ กับหนุ่มอังกฤษนะคะ จากเมืองลอนดอนนะคะ สุดชิคนะคะ ก็คือคุณโทนี่นั่นเอง ก็นุ้ยก็ไป ถ่ายทำที่นั่นนะคะ แล้วก็มีการถ่ายแบบเพื่อที่จะโปรโมทตามที่บอกไปเมื่อกี้นะ แล้วจะบอกว่าอุปสรรคของนุ้ยนะคะ ก็คืออากาศ แต่โชคดีที่ช่วงที่นุ้ยไปถ่ายนั้นนะคะ เป็นช่วงที่มันไม่ค่อยจะหนาวสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ของอังกฤษนะคะ แต่สำหรับดิฉันหนาวค่ะ เพราะเราไปจากเมืองร้อนไงคะ แล้วก็ทางทีมงานก็ดูแลเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทุกคน ก็จะมีทั้งทีมงานถ่ายแบบนะคะ แล้วก็มีช่างแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานวันไหนที่มีถ่ายเกี่ยวกับชีวิตไลฟ์สไตล์ที่อังกฤษนะคะ ก็จะมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ทีมงานก็จะมาแต่เช้า ช่วงนั้นนี่ถ่ายหนักมากนะคะ ผิวก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ทั้งร่างกายไม่ค่อยได้พักผ่อน แต่จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก สนุกมาก ได้ร่วมทำงานกับทีมงานอินเตอร์จริงๆนะคะ ทุกคน แล้วใครจะไปคิดจะไปฝันนะคะ ที่ฉันก็โดนเซอร์ไพรส์ในรายการ ซึ่งเป็นคนเดียวที่ไม่รู้ฉากนี้หลายๆคนอาจจะไปหาดูได้นะคะ แต่หลายๆคนอาจจะเห็นฉากนี้แล้วที่เป็นฉากคุณโทนี่ขอนุ้ยแต่งงานที่ลอนดอนไอทุกคน มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์แบบเป็นคนเดียวที่ไม่รู้แต่ทีมงานตากล้องแล้วก็บอสนะคะ ทุกคนรู้หมดนะคะ แล้วพอฉากที่คุณโทนี่ขอแต่งงานที่บนผดแล้วใช่ไหม ลงมาก็เซอร์ไพรส์อีกทุกคน ซึ่งลงมาจากที่มันแบบขอแต่งงานแล้ว มันเซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหม ลงมาก็มาเจอญาติ เจอน้องสาวคุณโทนี่นะคะ น้องเขยแล้วก็เพื่อนสนิทของคุณโทนี่นะคะ ที่มาเซอร์ไพรส์พวกเราแล้วแบบ คือนุ้ยแบบกรี๊ดเลยในฉากนั้นนะทุกคนร้องไห้เลยอ่ะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็มันเป็นความรู้สึกของนุ้ยจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่มันแบบ real มากๆเลยทุกคน ดิฉันไม่ทราบ ทีมงานทราบทุกคน แต่คนเดียวที่ไม่ทราบก็คือ ดิฉันนี่แหละค่ะ ซึ่งน้ำตาที่ออกมานะคะ ก็เป็นน้ำตาของความดีใจนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะคะ